สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆกันเลยนะคะ เป็นรถ Vios นะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ 1.5G ปี 2015 นะคะ ได้เป็นรถตัวรองท็อปหรือว่าตัวแบบเกือบท็อปกันเลยนะคะ ฟังก์ชันภายในค่อนข้างครบนะคะ คันนี้ใครได้ไปนี่น่าอิจฉามากเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็ได้รถถือว่าปีไม่เก่านะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ปี 15 สำหรับใครที่หารถนะคะ คันนี้ผ่อนประมาณ 7,000 เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรอบๆตัวรถกันดีกว่านะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟคู่หน้าคันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กล้ออัลลอยนะคะ จากโรงงานนะคะ ได้ยางมิชลินนะคะ คันนี้ดอกลึกๆ ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบางเดิมทั้งคันนะคะ สำหรับใครที่มองหานะคะ รถใช้งานนะคะ บีแนะนำเลยคันนี้ สวยมากนะคะ ผ่อนแค่ 7,000 เท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นรถตัวเกือบรองท็อปกันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นรองท็อปเลยเป็นตัว G นะคะ เป็นรถปี 15 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูในส่วนของด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในจะกว้างขวางแค่ไหน เรามาชมในส่วนของด้านในคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นรถเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าเป็นลายของรถรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นลายเฉพาะเป็นเบาะจากโรงงานนะคะ แปลว่ารถเดิมๆนะคะ ไม่เคยใช้งานหนักมาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูด้านในกันชัดๆนะคะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะคะ คันนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าปรับเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนโหมดต่างๆ ได้เองเลยนะคะ ได้เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ ระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียงเดิมๆจากโรงงานนะคะ รองรับนะคะ CD MP3 นะคะ AUX USB นะคะ รองรับได้หมดเลยนะคะสำหรับใครที่ ชอบฟังเพลงนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดเพลงฟังนะคะ จากโทรศัพท์เราในรถก็ได้นะคะคันนี้ไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันที่เรือนไมล์ดีกว่า เรือนไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 177,000 นะคะ 530 กิโลเมตรนะคะ กระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแผงเซ็นทรัลล็อกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่า เรามาชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ห้องผู้โดยสารกว้างขวางมากๆนะคะแล้วก็เบาะก็คือเป็นเบาะเดิมๆนะคะ เบาะสภาพเดิมๆไม่ขาดไม่เยินนะคะ ยังนั่งสบายนะคะ ยังนุ่มอยู่เลยนะคะคันนี้สำหรับใครที่ใช้ในครอบครัวนะคะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ พาลูกไปเที่ยวหรือว่าจะพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวนะคะ สะดวกสบายนะคะคันนี้พ่อแม่นั่งไม่เมื่อยแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของรถคันนี้กันบ้างนะคะรถคันนี้นะคะเก็บของได้เยอะจริงๆนะคะกว้างขวางมากๆนะคะ ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยน่าจะได้ถึง 3-4 ใบกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ชอบเที่ยวต่างจังหวัดนะคะไปกันเป็นครอบครัวนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะหรือใครชอบช้อปปิ้งนะคะคันนี้ก็ใส่ของได้เยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ได้รถเดิมๆสภาพเดิมๆนะคะมาซูมกันที่หัวน็อตชัดๆเลยนะคะ ซูมกันที่หัวน็อตชัดๆเลยค่ะคันนี้นะคะรถสภาพเดิมจริงๆนะคะไม่เคยแกะชิ้นส่วนตรงนี้ไปทำสีมาก่อนแน่นอนนะคะหัวน็อตจะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆกันไปเลยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะได้เป็นรถเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะเป็น Toyota Vios 1.5G นะคะเดี๋ยวเราดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะห้องเครื่องนะคะไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลยนะคะได้รถเดิมๆคันหน้าเดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะคันนี้ได้รถเดิมๆคันหน้าเดิมๆรอยสีมาร์กจุดจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบทุกจุดนะคะแปลว่ารถไม่เคยเปลี่ยนชิ้นส่วนเปลี่ยนเครื่องมาก่อนแน่นอนนะคะฝากระโปรงยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์ทำความเย็นยังอยู่นะคะสติกเกอร์มอก.ก็ยังอยู่นะคะลูกค้าได้รถไปสบายใจได้เลยนะคะว่าได้รถเดิมๆแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เรามาดูในส่วนของราคาของรถคันนี้กันบ้างนะคะคันนี้นะคะรถยนต์ Toyota Vios 1.5G ปี 2015 นะคะราคาขายอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ 350,000 บาทลูกค้าที่สนใจนะคะคันนี้ออกรถนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,000 เท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลยเพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยเข้ามาแล้วหมดทุกทีนะคะไม่อยู่ไม่ค่อยนานนะใครสนใจรีบจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือว่าจะเป็นพนักงานบริษัทนะคะก็สามารถซื้อได้จะมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะโทรหาบีได้ที่เบอร์ 0647686572 นะคะหรือจะแอดไลน์มาหาบีก็ได้นะคะเดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไว้ใต้โพสต์นะคะยังไงวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามชมกันเดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีจะมารีวิวเป็นรถอะไรอีกนะคะฝากติดตามชมกันด้วยนะคะฝากกด Subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวบีจะลงคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ